สบายดีพี่น้องเนาะมาเด้อกินข้าวเนาะให้อยู่นา นี่แหละบ่าวโตโต้นะคนให้คนนานะฮะหนูซุ่มนี่พิเศษแกพิเศษมื้อนี้บ่าวคูณมาซอยให้ซอยนาเนาะนี่
ช่วยกับสามมือคนนากูสู้ ฮะกูรับมาช่วยเดียวเลยนะ พี่อะไรกูนะ
นี่ มาเด้อนี่ของกินนะโอ้มีตำส้มเนาะของแม่น้องโอ้ยหมดหลายเติบแล้ว
ปลากระพุกเลย
แท้แล้ว
เหมือนหลาย
ปลากระพุกเลยเด้อ
นี่ เอาใหม่กัน เอาเฮ็ดเนาะเอาเฮ็ดใส่เฮ็ดสนุน
เฮ็ด
โอ้ลงกันออก อ๋อเฮ็ดสนุนใส่เป็ดเนาะ เฮ็ด
บ้านกูเห็ดภาษาหมอ
เฮ็ดหูหนู มันมีปลากระป๋องแล้วเนาะไม่เนาะ แซ่บๆอยู่ให้อยู่นะ นี่บรรยากาศ
แสบเบาๆเนาะ
บรรยากาศเนาะบรรยากาศอยู่ให้
บ่เขาเลยแถวแม่ มันกินไก่เยอะคำนั่งเลย
บ่อยากเข้ากล้องเกลือมวยมา
บรรยากาศก็มันเจาะขนาดนั้นมัน
ปิ้นทะลุเนี่ยแม่มัน
ดูน้ำกันเด้อ
บ่เขาก็ตัดออกอันใดเขา
เอาไอ้ของเสื้อ
อ้าวเนาะ
ของกินยัง
ไปกินแต่ข้าวนี่ เบิ่งกินมันยังก็
ตั้งตั้งมาดู
บ่วง
อ๋อเอาไปหาเขาเหรอ
กินหลาย
เอากินแทน เอาหมักแตงมาใส่
กินได้ บ่แซ่บแต่ต้องนำ ครับน้องหลายมันรู้มันลอย
ๆแซ่บบ่ แซ่บเนาะแซ่บหลาย
กินเลย
แซ่บหลายแล้วกินหลายๆเด้อ
โอ้ยน้องมึงก็ได้ที่ให้ผมก็บ่บอกอะไรเออบ่บอกกูแข่งกูบ่ได้หลับ
ที่แหลบรรยากาศอยู่ให้
อยู่นาบ่แม่นอยู่ให้
ก็เห็นก็จะมันแต่บ่าเดี๋ยวต้มมา
เยอะสินะ
คุณนี่เป็นคนมันเลยเนาะ มึงไปเฮ็ดนาอยู่นาเวนนี่
บรรดาแวนพูนบรรดาแวนบรรดาแวนปัจจุบัน
เฮ็ดทุนแล้วหรือมาฮี
แล้วก็ว่าฮีโทรมาอันจิ้มเศร้า
คิมก็ว่าคิมรู้
แล้วเพื่อแล้วหุ่นแล้วเนาะนี่จะมาเฮ็ดซอย โตเนาะ
นิพพานโต
มันก็มันลงบ่ได้
คนมันได้ฮะหนูต้ม อย่าว่าได้ให้บ่ว่าว่าไอ้คุณเป็นคนขี้คร้าน อันนี้นะมันนะ
กินข้าวก็ย่านเขาก็
ไม่ได้ยิน
เอ้ามึงบอกกูกินข้าวมึงกูก็กินหากูจ่อยอีก
อย่าดื้อ
คุณน้าให้เอาคนมันได้คุณน้าน่ะ
เป็นมุมก่อน
แล้วก็
จะพอจะนี่
มันก็ได้ว่าเป็นคนของฉันแล้ว
เออน้องของหน้า
โอ้ปะโอ้ปันกันมาว่ากันมันก็ได้
เราก็ยังพันได้ไหว ถึงกับกินข้าวอย่างเงี้ยบ่มีแฮง
ปิ้นกล่องไปตลอด
จังซี่เลยเนาะฮานุชมบรรยากาศเนาะ สบายสบาย ยังสบายหลายได้ที่ตกเฮียงนาเนี่ยฮานุชมนี่แป๊บนั่งอยู่
ยังยันบริเบียดเริ่มจะอุ่นเด้อ
มันยังกินลงงูนะ
เอฟเขาก็เอฟเขาว่าไม่เอฟเขาน้อยขาไม่ตายเลยนี่ไอ้เอฟเขาน้อยขาน้องตายเลยนี่น่ะ
มาสบายตัวจริงไงลงยัง
ทางกินข้าวไปนำพังเมืองนึงเนี่ยจับฟ้าเฮียงไว้ยันตุกเฮียงเฮียงใหญ่โหด
ว่าสู้จับไปน้ำเฮือไงไปอิ่มปะ
เนี่ยบ่าวซ้อนคนรอคนหาหน่อไม้เก่งนะฮะผู้ชม
บอกอีแล้ว
มื้อหน้าให้ต้องการหาหน่อไม้หรือว่าอยากกินหน่อไม้มาหาบ่าวซ้อนได้เด้
เขาก็จะว่านาคือแบนว่า
ตอนที่หนักมันน้ำมือ
อีแล้วสองเฮือเลยส่วนหาหน่อไม่ไล่ไปหรอกอย่าเล่นบ้าน
เห็นแล้วเนาะ อยากได้หน่อย
มันอะไรสักคน
นอกอันนี้ก็นอกกำลัง
กำลัง
แม่เราอันบายเนาะบดโฮมอ่ะนะ
มันนาที่หาไปหานอน
อนุญาตเด้อฮะผู้ชมเนาะยังให้เบิ่งบรรยากาศอยู่ให้อยู่นาเนาะธรรมชาติครับ ท่านผู้ชม
มาเด้อ FC ผู้ใดว่างๆดำนาสิเบ้าโตโต้เด้อ นาเบ้าบ่แม่นทงเบ้าโตโต้หรอก
ทางหลังเนี่ยถือว่ากำลังย้ายกาเหรอฮะผู้ชมยามวันเนี่ยดำเลยเนาะขาด กำลังขาด
บรรยากาศก็เขาที่เขาห้างฝนกำลังย้อย
คนน้อย
หาบเป็นประหาบให้
กินไหนกินมาเนาะแม่ใจเฮานะ
มันจะเก่งแต่มันประหาบเป็นกัน
เทียงนาก็น้อยๆฝนก็ห่วยขึ้นมาดูส้ม
บุแม่นห้องเบา
นี่แหละเขาเอิ้นว่ายังน่ะหน่อยคอยหัก
เทียงนาหน่อยคอยสาวบนทองที่ว่า
มันเคยคอยเลยนี่นะ
บ่แม่นเนาะคุณยังน่ะน้อยคอยบาห้องนู้นมื้อนี้คอยปักเบ็ดเห็นว่าจะเอากิน มันได้โอเคเมาน้ำหนาว ถ้ากันปะน้อยบ่ตีกินก่อน เขาสิฮึกอยู่
คุณเคยกินปลากระป๋องบ่
แล้วกิน
อ่ะ
นะ
ที่มึง
เนี่ย
ปลากระป๋อง
อยู่นกองเขาเอิ้นปลากระป๋องกันอยู่หนทองเราเอิ้นปลากระคุก เฮาว่าน้ำบ่มีหูมีหางมันยังเข้าคุกได้
เอาน่ะมาเขา
นี่ปลากระคุกเนาะ อันนี้เลยเนาะ ซ้ำไม่ครัวน่ะ
มันเก่าคุกมันอยากได้ออกย่ำเลย
บ่เฮ็ดเจ็บดัง
เขาซะว่าก็ยอมก็ไหลหัวก็บ่มีหางบ่มีมันไปอยู่ไหนได้จะได้
เป็นเฮาบ่เฮ็ดเป็นเฮา
คุณว่าบาป
จะหลับ
ข้างอันนั้นแล้วก็น่าอายผมมานำ ที่บ่มาอันน่ะแกบ่มีเงินที่นี่
แซ่บบ่ ปลานี่แซ่บบ่
อันนู้นพอ
แซ่บบ่
กันน่ะ
วันนี้ไปจะเอาบ่ เอาไปน้ำกินเนาะ
ไปนำกิน
เจาะเป็นบ่
เป็น
เป็นเหรอเคยเจาะเหรอ
เจาะแล้ว
ตอนเมื่อเหรอ
เจาะจะได้เจาะให้ เจาะให้
ปลากระป๋องเดียวเนาะ
มาเจาะหุ่นดาวโอ้ยไปเจาะปลากระป๋อง
เออนั่น
โอ้บ่แม่นแจ๊ะเนาะ
บุญ เออน้องแม่ให้น้องกินข้าวเด้อมาเด้อกินข้าวน้ำกันจ้ะ
สบายดีก่อนล่ะ
สวัสดี เยี่ยมกินข้าวเด้อ
มีหยังเด้อ มีของปลาเนาะ
ของปลา
ตำส้มอันหูปวด
ว่า ตำส้มตำส้มหมดแล้วเนาะแซ่บแห้ง
หมดแล้ว
ยังเงาะเนาะ แซ่บ เด้อฮาหนูส้มกินข้าวมันเบาคูณเนาะ เบาคูณมาเฮ็ดเวียงเฮ็ดว่านํแล้วก็กินข้าวสวยนำนี่เนาะฮาหนูส้ม บรรยากาศมันสิแหละ ฝนย้อยๆนี่นี่
บรรยากาศของการเฮ็ดนาดีจะกูไปให้
ฝนย้อยเลยเฮ็ดนาไปนำเนาะ
เฮ้ย
นั่นโจ้หัวขวานนี่สิ
ดอกโจดอีกเรื่อง
นี่แหละเนาะเขาว่าอยู่ซุ่มกินเย็น
ประหาร
เย็นสบายเย็นสบายสาวนาได้ยินบ่เฮงนี่นะ
มันเป็นล้น
นี่เนี่ย
แข็งครับ
เฮ็ดตกกระอย่างน้ำ
ฮานุสมมีคนแข่งข้าวแล้วนะ
ห้อยเขาไต
บ่ มาปั้นน้อยบ่เฮ็ดกับปั้นใหญ่
โอ้โหโหมัน ที่หนังมันยัง
ไอ้อากาศนะ